กล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อน อันนี้จะค่อนข้างจะมีขั้นตอน step ของเขานิดนึง แต่สิ่งที่กบรับประกันได้คือ 1 กล้วยจะไม่เละไม่ดำนะคะ 2 ความหอมหวานของน้ำนะคะ ที่จะเข้มข้น แล้วก็ 3 คือรสชาติที่หวานน้อยเน้นรสชาติของวัตถุดิบนะ เริ่มต้น <coughs> กบก็จะเลือกกล้วยที่ยังไม่สุกมากนะคะ วิธีดูง่ายๆคือจะอาจเป็นเขียวอมเหลืองก็ได้ หรือ สังเกตว่ากล้วยเนี่ยยังจะมีเหลี่ยมมีสันนิดๆยังไม่กลมทั้งหมด อันนั้นถือว่าใช้ได้นะคะ ตัดเอาขั้วด้วยนะ ตัดพร้อมขั้ว นะคะ ตั้งน้ำต้ม เอากล้วยลงต้ม ใส่เกลือ 1 ช้อนชา ต้ม 15 นาที เสร็จแล้วก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำ พักให้เย็น พักให้เย็นก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็จะไป เฉาะมะพร้าวอ่อน เอาน้ำมะพร้าวเก็บไว้ ขูด เนื้อมะพร้าวให้เป็นเส้นๆนะคะ พักไว้ เอาน้ำมะพร้าวเนี่ย นะคะ มาต้ม ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย และเกลือนะคะ คนให้ละลายเลย พอละลายปุ๊บ ใส่กะทิแค่กล่องเล็ก 250 มิลลิลิตร แค่นั้นพอนะคะ แล้วใส่เอากล้วยของเราเนี่ย เอาไปปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นพอคำ แล้วแต่ชอบแบบไหนชอบแบบนั้น กบชอบเป็นดอกไม้ กบก็ทำเป็นดอกไม้ เพราะกบเป็นคนขี้เวอร์ นะคะ ก็ทำตามนั้นใส่กล้วยลงไป ใส่มะพร้าวอ่อนนะคะ ลืมบอกไป ระหว่างที่รอกล้วยเย็นน่ะ นะ เราก็เอางา โอ้ยหล่น เอางานะคะ งาขาวกับงาดำน่ะ ไปคั่ว อัตราส่วนของการคั่วเนี่ย จะอยู่ที่งาขาว 4 ส่วนนะคะ งาดำ 1 ส่วนก็พอ เพราะว่าแต่งสี ก็คือถ้า ใช้งาขาว 2 ช้อนโต๊ะ ก็ใช้งาดำแค่ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ น่ารักไหม ดอกไม้ โอเค ทีนี้เราชิมนะ เดี๋ยวทำหกอีก <laughs> ไม่ใช่อะไร เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำของหกทุกอย่างในชีวิตนะคะ อ้อยตักไม่ได้จะเอาทั้งมะพร้าวและ กล้วย จะสังเกตว่ากล้วยเขายังคงรูปอยู่เลยนะ เวลาต้มกะทิหลังจากใส่กะทิแล้วไม่ต้องให้เดือดนะคะ ใช้ไฟอ่อน คนแค่พอเข้ากันก็พอแล้ว นี่ กล้วย ยังเป็นชิ้นอยู่นะคะ คงรูปไม่มีการเละเด็ดขาด น้ำจะหวานอ่อนๆ แต่หอมมะพร้าวอ่อน นะเพราะเราใช้น้ำมะพร้าวอ่อนเป็นเบสในการต้ม แล้วก็เคี้ยวๆไปก็จะมี texture ของงาคั่วด้วย หอมๆ ชวังนิดนึง